ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด
ขอบพระคุณคุณป้าด้วยด้วยกันค่อยๆลงเวทีนะคุณป้าเนาะ
ครับผมอ่า ครับ
แหม ซื้อยี่สิบบาทคุณป้าขอมาสองเพลงเลยทีเดียวนะขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะครับสำหรับบัตรเนาะบัตรธรรมดาบ้างบัตรเหมาบ้างเดี๋ยวเราต่อไปก็เข้าสู่บัตรเหมากันต่อแล้วกันท่านแรกกับเจนาด้วยเจนาบอกว่าขอเพลงมันๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจัดให้นะครับเจนานะครับแล้วก็ตามไปด้วยพี่ปูนะครับผมพี่ปูบอกว่าขอเพลงมันๆเช่นกันนะครับผมแล้วก็ท่านที่สามกับ
ครับ อ่า
ดีเจนะครับผมบอกว่าตามใจนักร้องเลยเอาสนุกสนุกเด้อ
ครับผม อ่า
อ่าขอบคุณดีเจด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วยอีกสักหนึ่งท่านกับคุณพิตาด้วย
ครับ ครับผม
นะครับบอกว่าขอตามใจคนร้องเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
อยากร้องเพลงอะไรบอกเขาไปดิ
ค่าน้ำนม
มางานบวชยังไง
<laughs> ขอเข้ามาเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแล้วกันนะครับผม
ครับผมสำหรับบัตรเหมาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและกันเราสลับสับเปลี่ยนกันไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวสักช่วงหนึ่งเราจัดให้เลยแล้วกันนะครับประวัติตี้ยาวๆด้วยแล้วกันกับช่วงท้ายๆแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
แต่เวลาเรายังเดินทางอีกยาวไกลเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าอาหารแป้วแล้วเรียนเชิญแล้วกันตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเราเตรียมพร้อมขายกันอยู่เสมอนะครับผมร่วมอุดหนุนกันได้เลยแล้วกันวันนี้ค่ำคืนที่สองของงานโดยพรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็ร่วมสนุกกับรำวงอีกสองคณะเช่นเดิมแล้วกัน
อ่า ใช่ครับ อ่าฮะ ครับผม
นะครับผมแล้วก็กองเชียร์ก็สลับสับเปลี่ยนกันทุกคืนเลยนะครับผมก็มาติดตามกันเอาว่าจะเป็นน้องๆนางรำคณะอะไรนะครับผมสำหรับท่านใดที่ว่างจากงานแล้วเรียนเชิญและกันมาทานอาหารอร่อยๆ
อ่า
เบาหวานขึ้นตา
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด
แม่ครับอยู่ในใจครับส่วนแม่จิตอยู่ในจิตวิญญาณ โอ้ย
หัวหินหนุ่มโสดสาวโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว
mini heart หน่อยค่ะ mini heart หน่อยอ่ะ
ละครโสดเตรียมตัว ละครโสดเตรียมตัวและหนึ่งสองและหนึ่งสองสามไป เดินเข้ามาก็ทำให้ใจละลายมันละลายละลายนะ
เฮ้ย นักร้องเอวพริ้ว อ๋อ
เธอเธอเธอจะไม่ได้มาดูใจใช่ไหมว่า